นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคนนะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็ยังหวังอยู่ว่าตอนกลางวันจะมีแดดออกมาเนาะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังโรงแรมที่เรามาพักกันนะ เห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝูงหนึ่งนะทุกคน นี่ฝูงนั้นเยอะมาก นี่เดี๋ยวขวัญจะเดินเข้าไป เดินเข้าไปดู โอ้โห นั้นนั้นเป็นฝูงใหญ่เลยอะ จะแอบอยู่พุ่มไม้แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูนะ ว้าว เกือบเป็นสิบทุกคน เกือบเป็นสิบ เยอะมาก อุ้ยทุกคน เห็นกวางอีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวนี้ใหญ่เลย อุ้ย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  ต้องรีบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ไม่รู้ตัวที่เห็นตอนแรกหรือเปล่านะ แต่อันนี้มันอยู่บนเขาสูงหน่อยอะ ไปไหนละ เฮ้ยเสียงน่ะ โอ้ นั่นไง เจอเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนดู ทุกคนดู ดู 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 สวัสดีตอนเช้าๆจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์ของเราในวันที่เก้านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ยูทาห์ค่ะ ในอุทยานนี้นะทุกคน ภูเขาสวยมาก สวยจริงๆ แล้วก็มันอลังมากอะ่ะ เห็นไหม ดูตรงด้านหลังเนี่ย ภูเขาแบบสุดลูกหูลูกตานะ สวยมองไปทางไหนก็สวย มันเหมือนเป็น เมืองอีกเมืองนึงอะ เราเริ่มทัวร์กันของเช้านี้นะจ๊ะ จะค่อยๆขับรถไปเรื่อยๆ เที่ยวเข้าไปด้านในแล้วก็เดี๋ยวเจอตรงจุดไหนที่น่าเดินเราก็จะแวะลงจุดนั้นเนาะ อลังการงานสร้างจริงๆเลยทุกคน ดูภูเขาดู ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่จริงๆ Okay, we looking for animal. We hope we can see something today. ตอนนี้เราก็ขับรถเลาะเข้ามาด้านในนะ เที่ยวเข้ามาเรื่อยๆเอ่อปกติช่วงหน้าร้อนนะ เขาจะไม่ให้เราขับรถเข้ามานะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมันเยอะเนาะต้องต้องเอ่อนั่งรถบัสของอุทยานมาอย่างเดียวเลยเนาะแต่มารอบนี้เราโชคดีนะ เขาให้ขับรถเข้ามาเที่ยวได้อะเนาะเราก็จะขับเข้าไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันเสียอยู่อย่างเดียวคือฝนมันจะลงเนาะ
Wait and look around.
Yeah บริเวณนี้เนาะทุกคนเนาะเราสามารถเข้ามาพักในนี้ได้นะ อยู่ในกลางอุทยานเลยทุกคนตรงนี้ แล้วก็อยากจะเดิน hiking ก็เดินออกไปได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เขามีห้องพักอยู่ตรงนี้ด้วย เยอะเลยกำลังจะถอยรถกลับ Be quiet, Bob, be quiet. See that? What is that? You see that? Can you move back a little bit, a little bit? นะเห็นไหมจะอยู่หลังตรงหลังพุ่มไม้หลังต้นไม้ทุกคน โอเค here is perfect. ว้าวเดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอากระจกรถลงก่อน นี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ What is that, Bob?
I think they're deer.
What is they black black color? เห็นไหมทุกคน นี่ตรงนี้ นี่นอนกันอยู่นี่สามตัว นี่ สีมันจะไม่เหมือนกวางที่นิวยอร์กนะทุกคน สีมันจะออกสีดำ Is that a different kind of deer?
Yeah.
เพราะว่ากวางที่นิวยอร์กสีมันจะออกน้ำตาลเนาะอุ๊ยน่ารักอ่ะ น่ารัก โอเค we move on, right? ลมแรงมากทุกคน ทั้งฝนทั้งลมเนาะวันนี้ แต่ก็จะพยายามเอาเก็บภาพ แล้วก็วิดีโอให้ได้มากที่สุดนะนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะ It's so, it's so very windy.
จุดนี้ก็เป็นที่ไฮกิ้งอีกที่หนึ่งนะทุกคน แต่ขวัญเห็นกวางอยู่ตัวหนึ่งนะ กินหญ้าอยู่ ตรงฝั่งนู้นเนาะ ไม่มีหมีนะทุกคน <laughs> วันนี้เนี่ย ลมแล้วก็ฝนเป็นบางจุด แต่ตรงนี้โอเคอยู่ เมื่อกี้ขึ้นไปตรงบนเขา มันทั้งฝนทั้งลม อุ้ย ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็ อุ้ย มีเขาด้วยอ่ะ อันนี้แบบพันใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะขวัญจะค่อยๆค่อยๆ เพราะว่าไม่อยากเอิกกระเริก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่ง หนีไปก่อน นี่เห็นไหมทุกคน สองตัวนะ อ้าว ดูให้ชัดๆนะทุกคนนะ มีอยู่สองตัวนะ ตัวที่มีเขานั่นคือตัวผู้นะทุกคนนะ แล้วก็ตัวที่กำลังกินหญ้าอยู่นั้นก็คือตัวแม่ เนาะ เดี๋ยวจะพยายามเข้าไปใกล้ๆอีกนะ อันนี้ขวัญซูมกล้องเข้าไปแล้วก็ เราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวจะลองอ้อมไปทางด้านหลังมันดูนะทุกคนนะ แล้วก็ไปถ่ายตรงตรงตรงด้านหลังมันนะนะ จะค่อยๆย่องย่องเบาไปย่องเบา จะไม่เสียงดัง เพราะถ้าเสียงดังเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีซะก่อนแล้วเราก็ไม่อยากจะรบกวนมันด้วยนะ มันกำลังนอน นั่งเคี้ยวหญ้าอยู่อีกตัวหนึ่งก็กำลังแทะเล็มหญ้าอยู่นะ อ้าว ตรงนี้เราเห็นชัดเจนเลยทุกคน อุ้ยแต่ตัวที่มีเขานี่มันมีปลอกคอมันด้วยอ่ะ คิดว่า อุ้ย อุ้ย มันลุกขึ้นแล้ว มันลุกขึ้นแล้ว มันคงไม่ทำอะไรเราเนาะ <laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นชัดเลยอะ ตัวนี้นะ มันมีปลอกคอมันด้วยนะ หรือว่าทางอุทยานเขา เอ่อ ใส่ปลอกคอมันไว้เนาะ มันคงจะอยู่แถวๆนี้ตลอดเวลาน่ะนะ เนี่ย ทุกคนเราเจอสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะ เหมือนเป็นนกยุงหรือว่าเป็น turkey หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปใกล้ๆ เหมือนเหมือนนกยุงตัวใหญ่อะ Is that turkey?
Turkey.
Oh.
The wild turkey.
เห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝูงหนึ่งนะทุกคน นี่ฝูงนั้นเยอะมาก ทั้งฝูงเลยจ้า turkey เป็นฝูงเลยจ้า ต้องค่อยๆย่องเข้าไปนะ ต้องค่อยๆย่องเข้าไป เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเราจะอ้อมมาด้านนี้ นี่เห็นไหม ใกล้ๆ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 ว้าว อ้าว ดูกันให้ชัดๆจ้าทุกคน ดูกันให้ชัดๆเลยจ้า อุ้ยแต่สวยเนาะ ปีกมันสวยนะเนี่ย เยอะมากเป็นสิบเนี่ยเอาเข้าจริงๆพอเดินมาใกล้มันก็ไม่ไม่ไม่กลัวเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยกลัวคนนะเออ สัตว์ในอุทยานนี่ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เนาะ <laughs> อ่ะดูสิมันน่ารักเนาะ น่ารักอ่ะ อันนี้ถ้าเรียกตามภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าไก่ฝรั่งนะ ไม่ใช่ไก่ไทยแต่เป็นไก่ฝรั่ง เราเดินไฮกิ้งกันนิดหน่อยนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมก็เลยว่าเดินกันไม่ไกลแล้วก็จะกลับละ And then we going to Thai restaurant to get a noodle soup, right, Bob?
That's right.
<laughs> That's a good thing to do, right?
Best thing I could think of to do today.
<laughs> เป็นไงบ้างทุกคนชอบกันไหมสำหรับคลิปวันนี้ ขวัญก็ถือว่าโอเคเลยนะ ฝนมันอาจจะตกอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตกเยอะอะไรเนาะมันก็แค่ตกปล่อยๆเราก็ยังเที่ยวกันได้อยู่เนาะแล้วก็ยังได้เจอสัตว์อีกนะ ก็ตอนนี้พวกเรากลับมาที่โรงแรมกันละ ก็กะว่าจะไปหาอะไรกินกันเนาะหลังจากนั้นก็พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่แดดออกอากาศดีด้วย หลังจากที่เช็คเอาท์ที่โรงแรมแล้วอ่ะนะ พวกเราก็กะว่าจะไป hiking กันสักหน่อยก่อนที่เราจะเดินทางต่อเนาะ พรุ่งนี้เราจะเดินทางกันไปต่อที่ลาสเวกัสนะทุกคน ก็ เอาเป็นว่าขวัญจะขอปิดคลิปของวันนี้เลย ก็หวังว่าทุกคนจะ happy นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ขวัญขอหนึ่ง Subscribe นะคะ แล้วขวัญจะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมรอติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปที่ลาสเวกัสนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่ลาสเวกัสค่ะ